สวัสดีครับ เสี่ยบี้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย สวัสดีจ้า มาป่องไหนก็ยังบ่ได้ฮู้ บ่ได้มาต้อนรับเลยวะ สวัสดีครับ ว่า บุป่าอยู่แต่ทางพุ้น บ่ฮู้ว่าเขามาทางพี้แนวใดเนาะ
ข้อยก็บุมาทางพุ้นคือกันเด้
ทางไหน คือบ่ฮู้
จักแล้ว
เนี่ยเพิ่งฮู้เลยนี่ โดนสับขาหลอกมื้อนี้ โดนแม่หน่อยสับขาหลอก ผู้ใดล่ะใส่กบมื้อวานนี่ เตี้ย โอ้ สมพอยังเห็นแต่งุ้งงิกงุ้งงิกงุ้งงิก
อยากกินน้ำขา เต้นปอมแปมปอมแปม
ไปไสล่ะ โอ้ ที่ไหนได้มันบุมาทางพี้ก็ได้ ที่ไหนได้เนาะ เขามาทางพี้เนาะ งับ ไวไว โอ้ ของฝากของต้อน เวลาเดิมเนาะ พี่ที่ไหนได้ครับ อีหล่ามาทางพี้ครับ ทางพี้ก็เข้าได้ครับ เพี้ยรถจอดเต็มอยู่ทางพี้ โอ้ อ้าย พากันเฮ็ดหยังอะ พากันเฮ็ดหยังเนี่ย ป๊าด พากันคั่วปลาแล้วบัดนี้
หว่านบาดเดียวบ่มีเวลา
เนี่ย
เอาเท่านี้ครับ
บาดเดียว
แม่น
โอ้ย
หว่านแล้วมันไปกวมใส่หินพอดี
ไอ้นี่ สิถาม มื้อใดว่าง แบบว่าเอาสบายๆ เวลาแบบร้านงานใกล้ๆ สิได้สั่งหมูมาให้อีก
อ๋อ ครับ ครับ ได้ ได้
มื้อใดแล้ว เบิ่งเวียก
ว่างมื้อใดก็มีแต่อ้ายแล้วเบิ่งคิวงานได้พวกผม
เออ ต้องถามพุ้นแล้ว มื้อใดอะ เอางานใกล้ๆ น่ะ มันบ่ได้รีบนะ สิสั่งหมูมาให้ เสี่ยนนท์เขายังบ่ทันได้จ่ายอยู่ ครับ สวัสดีครับ
แต่มันต้องมีเวลา
มีเวลานั่นแหละ เอามื้อที่แบบว่าเฮานั่นแหละ โอ้ สุดยอด สุดยอด เงาะ
ของแท้
เงาะของแท้ตัวนี้
พระสังครับ
พระสังของแท้
พระสังครับ พระสัง นี่ล่ะเขาบ่อยากให้ไปหาอยู่ไส
ถอดลูกเงาะครับ
เออ ไปหาอยู่ไสก็ส่ำไปล้างผลาญสระเขาเว้ย
เอาออก
บ่ ผมสับอันนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมมีสับละเอียด
ปลาต้มน้ำปลาแดก
แม่นครับ
ทางชัยภูมิเขาต้องกินต้มน้ำปลาแดก
ผมมักหม้อปลาร้า
เนี่ย
ปลากดต้มหม้อปลาร้าแทนปลาดุก
โอ้ เฮ็ดหยังก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก
ปกติถ้าอยู่บ้านน่ะ ผมเอาปลาเข็ง ปลาหมอ กับปลาดุกให้แม่เฮ็ด แต่ถ้ายามบ่มีเนี่ย ปลากดบ้านผมมันก็หลาย ผมก็จะให้แม่เอาปลากดแทน กินง่ายครับ อยู่ง่าย
คือ
เรียบง่ายครับ
สวัสดีครับเชฟ
ครับผม
คุณต้มน้ำปลาร้ากลิ่นหึงเลย
ให้ลูกพี่ครับ ของโปรดลูกพี่ครับ
อันนี้น้ำปลาร้าของแซ่บปากแดง
ของโปรด
ครับปลาอำนาจ
เด้อ
แม่นครับ
แซ่บปากแดงครับเนี่ย
แซ่บปากแดงอะ
ดี นัวเลยครับ
โอ้ แสดงว่าถ้าเล่าให้ฟรี แสดงว่าเราสิมากินอยู่นี่
แซ่บนะครับ
เอามาให้ทีมงานไว้กินไว้ใช้ครับ
ครับ อันนั้นล่ะ ดังไฟหั่นหมูวะ
อันนี้โยนใส่ขี้เถ้าสิมันก็นั่นโพด เขาก็จี่กินแซ่บๆ ย่างกินแซ่บๆ เลย
เมื่อวานติดใจเด้ มันประกันติดใจหนังกรอบเด้
น้ำจิ้มแซ่บเด้
เออ
เฮ็ดมื้อแรกอะ
เอ๊ะ
ถ้ามีเวลาว่างเฮ็ดทั้งส้มเฮ็ดทั้งหวาน
แม่น
มื้อหวานนี่เฮาเฮ็ดแต่หวานอย่างเดียว
แม่น โอ้ ต้มแล้วครับ ปลากดครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย ปลากดต้มน้ำปลา
ปลาร้า
ปลากดต้มน้ำปลาร้าแซ่บปากแดง บายลำพันธ์เหลาหยง แอนด์อำนาจ นามวงศาครับ
โดยเชฟโจ้
โดยเชฟโจ้กระทะเหล็ก เจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าสนับสนุนมา แซ่บปากแดง โอ้ สุดยอดเลย
แต่ละแผนกเขาหมดเลย แผนกล้างจานก็มีหน้าที่ล้างก็ล้างอย่างเดียวเลยเด้
โอ้ คนละแผนก
อย่างอื่นเลยเห็นปะ
อันนี้แผนกล้างจาน ล้างถ้วย ล้างหม้อ
แผนกทอดปลากะทอด ทอด ทอดปลาส้ม
แผนก ทอดอย่าง แผนกเล่นโทรศัพท์รอก็เล่น
แม่น
เออ คนน้อย
อันนั้นยกไว้
ยกไว้
ยกไว้
เออ ยกไว้ เออ เด็กน้อยยกไว้เนาะ
ครับ
เด็กน้อยให้เพิ่นเล่นโทรศัพท์ไป
ครับ เฮ็ดหยังบ่เป็นดอกหมอนั่น
บ่เป็น
เด็กน้อย
เด็กน้อย นี่แหละครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอนผู้อยู่เบื้องหลังครับ
ครับ ของแท้ครับ
ของแท้
แต่ถ้าได้นอนแล้วอย่าไปปลุกนะครับ
พ่อใหญ่ละ เอาใส่ไว้เด้อ ใส่น่ะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย ทีมงานบ่หลับบ่นอนเป็นพระสังเด้แต่ละมื้อ ชุมนุมปลามาได้
ถอดลูกเงาะออกแล้วครับ
โอ้ บ่ต้องมีคาถาหลายเลย
คาถาบ่ต้องมาก
แอมกินนี่ มาเลย มาเลย
นี่แหละครัวข้างรถ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เชฟ
ครับผม
เมนูนี้รังสรรค์นี่ขึ้นมานี่ แค่นี้ใช่ไหม
อันนี้ลูกพี่ครับ แค่นี้แหละครับ
แค่นี้เลย
ใช่ครับผม
ต้มมาปุ๊บกินกับข้าวสวย
ใช่ครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ
อ๋อ
แม่นครับ ต้มน้ำ
น้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าของแท้เลย
ผงชูรสนิดหน่อย
ครับ
ใส่ใบมะกรูดไปให้มันดับกลิ่นคาวแค่นี้ครับ
แค่นี้
ครับผม
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ทางชัยภูมิเขาต้มกันจังซี่เด้อ เขาบ่ได้ต้ม ทางชัยภูมิเขาบ่ได้ต้มแบบ
พริกผงบีบมะนาวใส่อีกก็ได้ครับ
เออ เขาบ่ได้ต้มคือทางลาวๆ บ้านเฮาเด้ ทางลาวๆ บ้านเฮานี่ต้มปลานี่คือต้มปลาของแท้ บ่ใส่น้ำปลาร้า ใส่แต่ผักขะแยง เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีแล้วครับ โอ้ย ม่วนซื่นหัวแซวกับทีมงานบ่หลับบ่นอนครับพี่น้องครับ พ่อครัวหัวป่ายังว่าล่ะ หาปลาเก่ง พุ้นน่ะ โอ้ย อยากสิซดน้ำอยู่เด้
มา มา
ลอง
อยากสิซดน้ำแน่ แต่ว่าไอ้ซดอย่างอื่นก่อนได้บ่ สิตามหาบักเปียกอยู่เนี่ย ส้มแข้ว
มันซื้อมาไว้ให้เจ้าแล้ว
เจ้า
เต็มเลย
เจ้า
ไปนำ
เออ เดี๋ยวไปตามหา
มันอยู่ข้างบน มันนอน
ไปนำหาจารย์เปียกก่อน
อาบน้ำอยู่
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สิไปตามหาจารย์เปียก โอ้ ทีมล้างถ้วยก็ล้างมานี่ มันต้องจังซี่ เออ จังเขาเอิ้นว่าครอบครัวเดียวกัน พุ้นน่ะ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เล่นในโทรศัพท์อยู่ครับ
อันนี้ยกเว้น
ยกเว้นกรณีพิเศษ คนน้อย พุ้นน่ะ เออ นึ่งข้าวให้พ่อแน่ครับ บรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้องครับ นี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ละมื้อแต่ละคืนมันก็ม่วนซื่นกันตัว แม่นบ่ล่ะ แต่ละมื้อนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ม่วนจวดนะครับ อย่าลืมนะพี่น้อง ไลฟ์สดช่องอ้ายกรรชัยครับ เวลาเดิม เวลาเก่าครับ FC พลังเงียบ 100 ล้านดวงใจครับ
ไลฟ์สดบ่ได้นี่
บ่ เย็นนี้ครับ ทะยานมุ่งหน้าสู่ 900,000 แล้ว เราถึง 800,000 แล้ว มื้อแลงเด้อ พ้อกันเด้อในไลฟ์สดช่องอ้ายกรรชัยครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ